เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนจับตาความสัมพันธ์ว่าอะไรยังไงจะเปิดตัวเมื่อไรสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีกับนักธุรกิจหนุ่มตระกูลดังวิวชวินเจียรวนนท์ซึ่งว่ากันว่าหนุ่มคนนี้น่าจะเป็นรักใหม่ของสาวเบลล่าซึ่งก่อนหน้านี้วงในอย่างมดดำคชาภาได้เผยว่าทั้งคู่เจอกันครั้งแรกบนเครื่องบินแต่ตอนนั้นฝ่ายชายไม่รู้ว่าเบลล่าเป็นดาราเพราะปกติเขาทำงานอยู่ต่างประเทศ งานนี้ก็ทำเอาคนฮือฮาบอกว่านี่แหละพรหมลิขิตขณะเดียวกันก็มีคนสงสัยว่าเจอกันบนเครื่องบินคือยังไงมีโอกาสคุยกันได้ยังไงก่อนที่ล่าสุด สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มดดำคชาภาจะพูดถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมในรายการแฉหลังมีการพูดคุยเกี่ยวกับรักครั้งใหม่ของแขกรับเชิญเป็กกี้ศรีธัญญาว่าเจอกันในสถานที่ดีๆเป็นสถานที่ที่ทรงคุณค่าและคู่ควรจากนั้นมดดำคชาภาก็ได้พูดถึงเบลล่าราณีขึ้นมาว่าอย่างเบลล่าไปนั่งที่เขาบอกว่ากฎของการนั่ง First Class อะ แล้วเราจะไปเจอคู่ใช่ไหมล่ะ เขาบอกสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราเก็บเงินแล้ว